มาเด้อครูบา แกงเครื่องในไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับผม ใส่เครื่องลงไปเลย เครื่องเฮาก็มีบักพริก แล้วก็ตะไคร้ ใบมะกรูดพี่น้อง ใส่ลงไปเลย เฮาบ่ต้องซอย หนุ่มน้อยสารคามก็ใส่เครื่องในไปแล้ว เรียบร้อยแล้ว ผมซื้อมาโลหนึ่ง ใส่ลงไปเลย แบบจุกๆ เลยมื้อนี้ ครับผม คนคลุกเคล้าครับผม เฮาอย่าฟ้าวใส่น้ำเด้อครูบา นี่ ปรุงเลย น้ำปลาร้าใส่ลงไป ใส่ลงไปเลย น้ำปลาร้านัวๆ น้ำปลาใส่ลงไปเลย นี่ ตามด้วยเกลือ ใส่ลงไปเลย แซ่บๆ นัวๆ กับหนุ่มน้อยสารคามเลย ไหนเนี่ยล่ะ ไอ้ชู ใส่ลงไปเลยมั้ย ใส่หลายแซ่บหลายก็ยังเขาเจ้าว่าล่ะ ครูบา ตามด้วยรสดี ใส่ลงไปเลย นัวๆ มื้อนี้ คนให้มันเข้ากัน หลังจากเครื่องในเฮาเริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็ใส่หน่อไม้ส้มลงไปเลย ใส่ลงไปเลย เมนูโต้ลมหนาวพี่น้อง โอ้ ว่าแม่นหนาวอย่างเดียวมันบ่แม่น แต่มันมีลมมาพร้อม คนคลุกเคล้าให้มันเข้ากันเลย โอ้โห ครับผม แซ่บๆ นัวๆ กับหนุ่มน้อยสารคามคือเก่ามื้อนี้ ผม น้ำลงไปจักหน่อยครูบา ซึบ ครับผม โอ้โห โอ้ เต็มกระทะเลยครูบามื้อนี้ ใส่ผักลงไปเลย หนุ่มน้อยสารคามสิใส่เป็นต้นหอมกับผักอีตู่ ใส่ลงไปเลย แซ่บๆ นัวๆ กับหนุ่มน้อยสารคามเก่าไหม โอ้โห เบิ่ง มีแต่ตอนจัมโบ้เลย ว้าด แซ่บๆ กับหนุ่มน้อยสารคามมื้อนี้ ครับผม ตับ ทั้งตับทั้งไต เบิ่ง เบิ่ง หอมกรุ่นจากเตาเลยมื้อนี้ แก้คาวก่อน ฮ้อนท้องวาบๆ ครับผม เป้ง ส่วนแจ่ว สารคามน้ำบ่ต้องเลยต้องเสีย ฮ้อนท้องวาบๆ ขนาด ครับผม หนุ่มน้อยสารคามมาตักใส่จานไว้เรียบร้อยแล้ว ครับผม ยังอุ่นๆ อยู่ เบิ่ง ตับ โอ้ มีแฮงท้องดีครับ หน่อไม้มา ไปตู้ เอา แซ่บนัวครับ พี่น้อง มื้อนี้หนุ่มน้อยทางบ่ได้แกงเครื่องในไก่ใส่หน่อไม้ส้มมาฝากพี่ฝากน้อง มื้อนี้ก็แซ่บนัวคือเก่า พ้อกันคลิปใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ